สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว Facebook นะครับ พร้อมทั้งทีมงาน สิงห์บรรทุกทุกๆท่านเลยนะครับ ผมช่างนึกร้อยเอ็ดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์จำหน่ายรถบรรทุกรถหกล้อทุกชนิดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมรถที่เขาไม่จากทางอูเฮานะครับ อยากสั้นเนี่ยจังหน่อยนะครับ เพราะว่าไม้กันสั่นมันไม้กันสั่นพังนะครับ อยากสั้นเนี่ยจังหน่อยสิพามาเบิ่ง NPR 115แรงนะครับ ที่เขาไม่นะครับ เขาไม่อยู่2คันนะครับ ตอนนี้นะครับ NPR 115แรงนะครับ เขาไม่2คันนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ ว่ารถเขาไม่นะผมจะมารายงานให้ทุกท่านได้ชมกันก่อนนะครับ ก่อนที่เอาเขาไปเก็บงานแต่ลูกค้าท่านใดที่อยากได้ไปใส่ตามสภาพกาติดต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะถิ่มเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ ในท้ายคลิปนะครับ ผมสิบ่บอกราคานะครับ ถ้ารถตัวใดที่เขาไม่นะครับ แต่ว่าสิลงให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ได้เบิ่งกัน ตั้งแต่รถเขามาหอดเลยนะครับ มันจังสิบ่เป็นการตัวกันนะครับ เดี๋ยวมันหลายปัจจัยนะครับ หลายหลายอย่าง มาเบิ่งกัน ตอนที่รถเขามาใหม่ๆเลยนะครับ ยังบ่ทันได้เก็บงานนะครับ มาเบิ่งกันในสภาพแบบนี้ก่อนเลยนะครับ มันจังสิบ่เป็นการตัวกันนะครับ เพราะว่าเฮ็ดขึ้นแล้วมันว่าจังไดมันก็งามสุขันแหละครับโมเรียงรถนะครับ มาเบิ่ง NPR 115นะครับ มาเบิ่งคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้ตอนที่ผมตกลงซื้อกระจกหน้ามันบ่ทันได้แตกนะครับ แต่ว่ามันมาแตกช่วงขนส่งนะครับ เพิ่นเอาขึ้นรถหกล้อมานะครับบ่รู้ว่าเพิ่นเอาขึ้นวิธีไหนนะครับ กระจกหน้ามันเลยแตกนะครับ เป็น NPR 115นะครับ รถตัวนี้นะอยู่ประมาณปี34นะครับ NPR 115แรงน่าจะอยู่ประมาณปี34เป็นเฟืองท้าย F นะครับ นี่นะครับ นี่ เป็นเฟืองท้าย F นะครับ เป็นเฟืองท้าย F ยาง825นะครับ เป็นเฟืองท้าย F ยาง825 เบรกลมนะครับ ยาง825เบรกลมนะครับ เบรกลม เกียร์ล็อกกี้นะครับเกียร์ล็อกกี้พร้อม slow นะครับพร้อม slow มี slow พร้อมนะครับ เกียร์ล็อกพร้อม slow พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ เป็นพวงมาลัยธรรมดาเครื่องดีนะครับ เครื่องดี ลูกน้องถอดเอาแบต บ่มีไฟนะครับว่าดีสตาร์ทให้เบิ่งกับบ่มีไฟนะครับ หัวบ่ผุนะครับ ก็มีผุเนี่ยอยู่เล็กหน่อยแต่ว่าข้างล่างนี่ บ่ผุนะครับ เครื่องดีนะครับเครื่องดีเลย เครื่องดี ผมได้ลองมึงแล้วนะครับรถตัวนี้เครื่องดี เบิ่งคัสซี่กันนะครับ นี่ คัสซี่สวยๆนะครับ คัสซี่สวยๆ เอฟหลังเบรกลม ยาง825เกียร์ล็อกกี้ พร้อม slow นะครับ NPR 115แรง เบิ่งคัสซี่นะครับ คัสซีสวยๆเป็นกระบะไม้นะครับเป็นกระบะไม้ปูพื้นเหล็กคอกเหล็กนะครับ กระบะไม้ปูพื้นเหล็กคอกเหล็กนะครับ คัสซีนะครับ คัสซีงามๆนะครับ คัสซีสวยๆ ตลอดเส้นเลยนะครับ คัสซีงามๆ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีถึงดีมาก พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดาอยู่นะครับยังเป็นพวงมาลัยธรรมดา คัสซีงามเครื่องดีปั๊มใหญ่ ลูกน้องบ่อัดอันนี้ให้ เดี๋ยวเอาหัวลงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเอาหัวลงดูก่อน ภายในกะนี่นะครับสภาพนี้นะ เบิ่งกันง่ายๆกระจกแตกสู้มันเบิ่งกันสีเลย นะครับ นี่นะครับเบาะเดิมๆ เดี๋ยวหัวลงเบิ่งดีๆดีกว่านะครับ รถบางนะครับ นี่คือสภาพภายในนะครับ นี่คือสภาพภายใน นี่นะครับ นี่คือสภาพภายในขาดแต่ขอบพวงมาลัยนะครับ ขันเก็บงานก็สิ หาใส่ให้อยู่นะครับ NPR 115แรง เฟืองท้าย F เบรกลม เฟืองท้าย F เบรกลม เกียร์ล็อกมี slow กลางนะครับมี slow เป็น slow ท้ายเกียร์นะครับบ่แม่น slow กลาง slow ท้ายเกียร์ นะครับ ใช้งานได้อยู่นะครับผมทดลองมาแล้ว ใช้งานได้นะครับ นี่เป็น slow นะครับ เป็น slow ยาง825นะครับ สภาพยางล้อหลังกับบ่ดีปานใดนะครับยางก็จะได้อยู่ประมาณ 2-3 เซนนี่แหละนะครับ นี่นะครับงามนะครับยืนงามคักรถ ยืนงามคักเลยนะครับ NPR 115แรงตัวนี้นะครับ พึ่งเขาไม่เลยนะครับพึ่งเขา มามือก้อนนี่นะครับพึ่งเขามามือก้อนนี่ สภาพนี้นะครับ เดี๋ยวเสียวเขาไปเก็บงานอยู่นะครับ นี่ NPR 115แรง มาเบิ่งตัวที่2กันนะครับ ตัวที่2นี่ก็เป็น NPR นะครับ NPR 115แรงคือกันนะครับ เป็น NPR ว่างเครื่อง110นะครับ เป็น NPR วางเครื่อง110เป็น ปั๊มน้อยนะครับ NPR วางเครื่อง110ปั๊มน้อยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่บอกว่าให้หารถ NPR ราคาแสนต้นๆให้แน่นะครับคันนี้เลยนะครับ NPR วางเครื่อง110นะครับปั๊มน้อย นะครับ ดูซิว่าดูกมันผุนะครับ ดูกมันผุบัดนี้มันก็เลยเอาหัวลงได้บ่สนิทนะครับเดี๋ยว ถ้าลูกค้าอยากได้ตามสภาพนะครับเดี๋ยวผมเขาไป เก็บดูให้มันเอาหัวลงให้ได้นะครับเครื่องดีนะครับเครื่องติด เครื่องดีขับได้นะครับ เครื่องติดเครื่องดีขับได้นะครับ เป็นกระบะไม้นะครับเป็นกระบะไม้ทั้งลูกเลยนะครับ เป็นกระบะไม้ทั้งลูกสภาพนี้นะครับ เป็นกระบะไม้ทั้งลูกนะครับ เป็นกระบะไม้ทั้งลูกคอกเหล็กนะครับเป็นคอกเหล็ก กันส้นหนาก็อยู่นี่นะครับแต่ว่าหน้ากากนั้นรู้สึกว่าสิแตกตอน เพิ่นใจ เอารถมานะครับ เพราะว่าตอนที่ผมไปเบิ่งนั้นมันพวกหน้ากากมันครบหมดนะครับ บ่รู้ว่าเพิ่นยกขึ้นจังไดนะครับ เบิ่งคัสซีนะครับ ดูคัสซี เบรกเสริมหม้อลมแล้วเรียบร้อยนะครับเบรกเสริมหม้อลมแล้วเรียบร้อยเบิ่งคัสซีครับ สุดยอด ในเรื่องของคัสซี นะครับ เยี่ยมมองเลยพี่น้อง เยี่ยมมองเลยนะครับในส่วนของคัสซีสวยๆ ยางซี่เส้นหลังใส่ได้นะครับแต่ว่าข้างหน้านี่ล้น นี่นะครับ คัดซีสวยตลอดเส้น เบรกเสริมหมอล้มแล้วเป็นมันว่างเครื่อง110นะครับ NPR 115แต่ว่าว่างเครื่อง110นะครับ วางเครื่อง110เบิ้งคัดซี่นะครับคัดซี่สวย คัดซีสวยๆนะครับ คัดซี่สวยๆงามๆเลย ส่วนมากทางอูเฮากันเน้นเฉพาะเรื่องนี้นะครับพวกเครื่องกับคัดซี่นะครับซื้อรถ พวกสีภายนอกเขาสามารถมาเก็บได้นะครับ นี่คือสภาพภายในนะครับ นี่คือสภาพภายใน ฝาเจขาดนะครับ ฝาเจขาด ขาดฝาเจนะครับ NPR 115แรง ว่างเครื่อง110นะครับ นี่สภาพนี้นะครับ สภาพนี้ เดี๋ยวสิให้สร้างเอาเขาไปปลา ดูกมันที่มันผุนะครับมันก็เลยเอาหัวลงได้บ่สนิทนะครับ ลองไปตามสภาพเบิ้งนะครับ มีสองคันนะครับที่เขามือก้อนนี่นะครับ มือว่านนี่ก็มี NCR นะครับมือว่านนี่ก็มี NCR 130เขาคันหนึ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวมือหลังเดี๋ยวผมเดี๋ยวมาลง ตามสภาพให้ทุกท่านได้เบิ่งกันก่อนนะครับ นี่นะครับนี่คือรถที่เขาไม่ สองคันมือก้อนนี่นะครับ NCR 100 NPR 115แรงนะครับ สองคัน ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจก็ อยากได้ตามสภาพนะครับหรือท่านพ่อค้านะครับ อยากได้ ตามสภาพ กันกะ โทรศัพท์กันสามารถสอบถามในเรื่องของราคานะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 0913544524 0913544524 บางคน คอมเมนต์มาหรือว่าโทรมานะครับว่า ผมบอกเร็วเกินไปนะครับ 0913544524 คือหมายเลขโทรศัพท์ กับ ID ไลน์ของผมนะครับ กะฝากทุกท่านน้ำแน่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับบ่ว่าสิเป็นทาง Facebook นะครับช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ทางเพจ ช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ พร้อมกับทาง YouTube นะครับซื้อขายรถบรรทุก BYช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ กะฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับ ออกมาว่ามื้อนี้ก็ออกมาบ้านสวนนะครับ ออกมาเต็นท์บ้านสวนนะครับ บรรยากาศยามแลงนี่นะครับ รถก็หลายคันอยู่นะครับพุ่น จอดที่ทางพุ่นนะครับ จอดเนียนกันไว้หันละนะครับ <laughs> บ่ได้ขายก็เอาจอดมันจอดไว้นี้นะครับบ่ได้เติมน้ำมันดอก สุดท้ายนะครับ สุดท้าย ผมช่างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ